โยโฮ
กินเยอะ
โยโฮโยโฮโยโฮฮัลโหล
คุณหินสวัสดีค่ะ
อ้าวคุณไก่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ รับได้กรุงเทพเหรอคะ
ครับผมถ้าตอนนี้คุณได้อยู่ไหน
อยู่ข้างในค่ะกำลังแต่งตัวสวยๆรอคุณอยู่มั้งคะ
ฮัลโหล ตามคุณนายให้หน่อยสิจ๊ะ ค่อยๆลุกนะจ๊ะ ค่อยๆเดินนะจ๊ะ อยู่สู้ไปนะเนี่ย คุณใส่กินข้าวน้อย
ทานนี่ไหมคะ
ไม่เอาคุณเห็นแล้วก็
อันนี้ก็ได้อะเดี๋ยวได้ไปอยู่ด้วยคุณเอาไปสิ
ฮะให้คุณมีฟันติดด้วยอ่ะ
น่าเกลียด
มาแล้วเหรอคะ
โอ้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  คุณด้าครับ ทำไมวันนี้คุณด้าดูสดใสจังเลยอ่ะ
หมายความว่ายังไงคะทุกวันเนี่ยฉันดูโทรมจนดูไม่ได้เลยเหรอ
นี่ คุณไก่คุณดูนะหาเรื่องผมจนได้ดูสิ
แล้วช่วงนี้จะบินไปไหนไหมคะ
จะไป แอล เอ อาทิตย์หนึ่งครับแล้วก็จะแวะญี่ปุ่น สองสาม วันคุณไก่อยากได้อะไรหรือเปล่า
อยากก็อยากค่ะแต่ว่ากลัวว่าไอ้สิ่งที่อยากได้เนี่ยคุณหินจะให้กลับมาไม่ได้
และอะไรอ่ะที่คุณไก่อยากได้
ก็หนุ่มญี่ปุ่นหล่อๆสักคนสองคนก็ได้ค่ะ
โถ่เอ้ย
ฉันรู้จักคนหนึ่ง
ใครอ่ะ
โดเรมอน
เอามันใจแอนมาแบบล่ำๆเลยได้ไหม
เลือกอีก
แล้วคุณด้าล่ะครับคุณด้าอยากได้อะไรหรือเปล่า
ไม่ละค่ะขอบคุณ
อยากให้ตัวกับหัวใจกลับมาเห็นไวๆก็พอมั้งคะอย่าไปทะเลถลายที่ไหน
อ๋อ แล้วแม่สาวน้อยทั้งสองเลยจ้าอยากได้อะไรหรือเปล่า
ไม่ละค่ะขอบคุณ
หนุ่มญี่ปุ่นไหมนวล สักคนไหม นี่คุณด้าเลี้ยงไงสู้ไปตั้งเยอะ
เลี้ยงด้วยมะยมไง
อ๋อ
นี่ น้อยน้อยมานี่เลยอย่าเพิ่งล้างปิดมานี่มานี่ฉันขอถามอะไรแกหน่อย
ทำไมทำไม
นี่มันอะไรกันน่ะ
อะไรอ่ะ
อีตาหินนี่ยังไง
โอ้ยอย่าเรียกเขาตาหิน
ทำไม
ต้องเรียกคุณหิน คุณหินเนี่ยนะจริงๆเขาเป็นช่างภาพและศิลปินแล้วที่สำคัญนะเขาเป็นแฟนตัวจริงของคุณด้า
ฮะ
อ้าวฉันว่าแล้วเห็นไหมว่าคุณหินเนี่ยหน้าตาออกหล่ออย่างนั้นไม่เหมือนคนงานคนอื่นของโชคหรอกหน้าเหมือนบะบูเร
อ้าวแล้วในโชคล่ะ
ฉันจะบอกอะไรให้นะเงียบๆ
ก็รีบบอกอย่าอมพันธำอยู่ได้
เมื่อคืนนี้ฉันโทรไปเมาส์กับนางนิกมันที่บ้านเขาบอกว่าบ้านนู้นนะปิดกันให้แซดเลยว่าคุณด้าไม่ใช่ลูกคุณหมอ
อ้าวแล้วลูกใครล่ะ
ลูกคุณเพชร
ลูกคุณเพชร เป็นไปได้ไงลูกคุณเพชรกับใคร
ถ้าพี่หนวลรู้แล้วนะพี่หนวลต้องสะอื้นให้ขนาดฉันดูนะฉันยังสลบมือลงไปเลยอะ
อย่าลีลาพูดมาเลยเร็วๆ
อยากรู้แน่นะ ลูกของน้าโชค เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอึ้งอย่าเพิ่งอึ้ง น้าสะอางเนี่ยเล่าให้นางนิกฟังว่าสมัยก่อนนะนะน้าโชคกับคุณเพชรเนี่ยเขาเป็นแฟนกันจนมีคุณด้าออกมาเนี่ยตัวเล็กๆออกมาเนี่ยแต่คุณเพชรเนี่ยไม่ยอมรับก็เลยให้คุณหมอเลี้ยง จนพอคุณด้าเนี่ยมาซื้อที่เนี่ยที่บ้านหลังเนี่ยน้าโชครู้เข้าว่าคุณด้าเป็นลูกฮะก็เลยมาป้าคบป้างมดูแลแบบลูกอะไรอย่างเงี้ยพี่บาปรู้เปล่า
เออ
เฮ้ย
เออ
อย่าพึ่งดิบอกให้แค่สะอื้นไง ตื่นมาก่อนยังมียังเมาอีกนะยังไม่จบพี่นวลเร็วตื่นมาสิพี่นวล
คุณดา คุณดานวลขอโทษค่ะ นวลนวลนวลผิดไปแล้วนวลไม่รู้จริงๆค่ะ
อะไรกัน ว่าเขาตั้งเยอะตั้งแยะขอโทษแค่นี้เขาหายโกรธเหรอนวล รู้ไหมว่าเขาเสียหายขนาดไหนอ่ะ รู้ไหมว่านอนเขาเล่าให้ฟังหมดแล้วนะ
โธ่น้อย จริงๆค่ะคุณดานวลหวังดีกับคุณดาจริงนะคะนวลเป็นห่วงคุณดานะคะ
ห่วงเหิงอะไรกันไม่อยากให้เขาได้กับคนแก่ดิ
โอ้คุณหินก็
เอาลานวล ถ้าเกิดว่าสิ่งที่นวลทำไปทั้งหมดน่ะเพราะว่าความเป็นห่วงอย่างเดียวฉันก็ยกโทษให้
ขอบคุณค่ะ
แต่จำไว้นะที่หลังอย่าตัดสินคนจากภายนอกหรือว่าฐานะ จนกว่าเราจะรู้จักเขาดีซะก่อน
ค่ะ
แล้วเลิกสักทีเถอะเรื่องนินทาคนอื่น
สัญญาค่ะนวลสัญญายังไม่นินทาคนอื่นอีกเด็ดขาดค่ะ
อ่าลองไม่ขาดดิฉันจะพาไปถ้ำกระบอกเลย
โอ้
สงสารนะโชคเนาะ โดนด่าตลอดเลยอ่ะ
เออ จริงด้วยนี่ท่านโชครู้เข้านะเป็นเรื่องเลยนะแกยิ่งเป็นคนโมโหร้ายอยู่วันก่อนนะคุณไก่ไอ้คนงานคนนึงเนี่ยทำงานไม่ถูกใจแกเอาปืนตบหน้าเลยโอ้โหเลือดนี่กบปากลัก
น่ากลัวจังเลยพี่นวล
อืมจริงด้วยและจำไว้นะใครทำอะไรไว้ต้องรับผิดชอบเธอหาโอกาสไปขอขมาเขาซะบ้าง
น้าชอบน้าชอบมาดูอะไรนี่ดิน้าชอบ
โอ้โห
จะมาลาบวชเหรอจะอ้วน เอามาเอามาเดี๋ยวฉันจะไปลำหน้าขบวนแห่ให้ไม่คิดตังค์ด้วยนะ
ว้ายพี่นุ่นอย่าพี่นุ่นอย่าไอ้ไอ้นี่มันอาจจะเป็นลูกหลานนะโชยคนก็ได้นะหรือจริงๆมันอาจจะเป็นน้องคุณด้าก็ได้นะหน้าตาเหมือนกันเหมือนกันนะเนี่ย
เอาดิ
โอ้ย
ตีเลยเดี๋ยวจะไปฟ้องพี่หินเอาตี
อย่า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 พี่นุ่นอย่า
ไอ้กั้ง ลามปามผู้ใหญ่แล้วนะ
น้าโชคน้าโชคเล่นขวานเลยเหรอ
อย่าถึงกับฆ่าแกงกันเลยค่ะคุณณโชคค่ะ
อืม อะไรกันนะเนี่ย
คืออย่างนี้ค่ะพี่นวลเนี่ยเขาเพิ่งรู้ว่าน้าโชคเป็นพ่อของคุณด้าไม่ได้เป็นแฟนกัน
อ๋อ
นวลก็เลย จะจะจะมาเปิดกรวยขอขมาณโชคค่ะ
ททททททีเนี้ยเรียกนงเรียกนะ
ไอ้ก้าง เงียบ
เฮ้ย
มาพี่นวลลุกขึ้นมาเถอะนะ จะต้องมาขอโทษขอโทษอะไรกันเล่า เป็นหน้าที่ของพี่นวลอยู่ไม่ใช่เหรอที่จะต้องดูแลคุณด้า
ใช่ค่ะ
อืม เอางี้สิถ้าเผื่อว่าอยากจะแก้ตัวก็ ทำกับข้าวอร่อยๆเลี้ยงฉันสักมื้อหนึ่งนะ
โอ้ยได้เลยค่ะจะทำให้สุดฝีมือเลยค่ะคุณณโชค
โห
ค่ะ
ลาปากอีกแล้ว
อุ้ยแกคงไม่ได้กินหรอก
อ้าว
คงไม่ได้กินหรอก
ทำไมอ่ะ
สมน้ำหน้า
พ่อโชคไม่ยอมเล่าถึงอดีตเลยค่ะ เขาบอกแต่ว่าได้เกิดความสมัครใจของทั้งสองฝ่าย เมื่อทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไป พ่อโชคก็ไม่ได้หวังถึงการแต่งงาน หวังเพียงแต่จะได้ลูกมาเลี้ยง ก็เลยตามไปถึงที่อังกฤษ แต่ก็ถูกทำให้เข้าใจผิดนะคะว่า ลูกตายไปแล้ว
แล้วเขาพูดถึงพ่อถึงคุณเพชรว่าไงบ้างไหม
พ่อโชคก็บอกว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณเพชรทำลงไปอ่ะ ล้วนแต่มีเหตุผลทั้งนั้นแหละค่ะ แล้วตัวด้าเองก็ไม่ควรจะไปขมขื่นกับเรื่องอะไรทั้งนั้น เพราะว่า อดีตเนี่ยไม่สามารถลบไปได้ ก็ควรจะทำแต่ปัจจุบันให้ดีที่สุดเท่านั้น คนเราแม้จะผิดพลาดมาเพียงไหนแต่ถ้ารู้ว่าตัวเองผิดแล้วก็กลับตัวได้ ความสุขสงบมันก็เกิดขึ้นได้ค่ะ
อืม เขาพูดอย่างนั้นเหรอ
ค่ะคุณพ่อ
เขามีความคิดความอ่านดีกับพ่อสิ พ่อเองกว่าจะรู้สึกตัวว่าผิดเนี่ยต้องใช้เวลาเกือบตลอดชีวิต ดีนะว่าพ่อกลับตัวทัน แต่พ่อก็ทำให้ใครบางคน เขามีความรู้สึกว่าเขาถูกตลอดเวลา และไม่มีวันที่เขาจะยอมรับผิด พ่อไม่รู้จะแก้ไขยังไงลูก
ถามใจ ตัวเรา
คุณพ่อคะ
หืม
ลูกอยากจะรู้ว่าเมื่อไหร่จะส่งยายด้าไปเรียนต่อ
ทำไมรีบร้อนนักล่ะ
คุณพ่อก็ทราบว่าการที่ลูกต้องเผชิญหน้ากับยายด้าเนี่ยลูกทนไม่ได้
พ่อต้องถามต่อแล้วว่ามันเพราะอะไรล่ะ
เพราะอะไรนะเหรอคะ คุณพ่อก็ทราบอยู่แล้วอะว่ายายด้าเป็นตราบาปในชีวิตลูก ยิ่งตอนเนี้ย คุณพ่อยายด้าไปสนิทสนมกับมัน